Okay, let's go.
นะครับ ดูหมอกเนี่ยเนี่ยเนี่ย วินาทีเนี่ยหกสิบ ครับวันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาดูไอ้ระบบอากาศนะครับ เป็นระบบเครื่องทำความชื้นพ่นหมอกแรงดันสูงนะครับ ตัวบ้านผมนะครับ ใช้เป็นพ่นหมอกแรงดันสูง แล้วก็พ่นหมอกอัลตราโซนิกนะครับ หลังนี้จะใช้เป็นท่อสแตนเลสทั้งหลังนะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูด้านในเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็น ข้อต่อ มันจะมี ข้อต่อตรงนะครับข้อต่อตรงแบบไม่มีหัวพ่น ข้อต่อตรงแบบมีหัวพ่นนะครับ ก็คือใส่หัวพ่นหนึ่งทางนะครับ อันนี้จะเป็นข้องอเก้าสิบนะครับ อันนี้สามทางนะครับ ทุกอันนะครับ เขาจะใส่เป็นน็อตหกเหลี่ยมในลักษณะนี้นะครับน็อตเนี่ย จะเป็นน็อตหกเหลี่ยม แล้วเราก็ขันลงไปนะครับ เราเราจะขันลงไปลักษณะนี้ เนี่ยครับ เราจะเอาท่อสแตนเลสนะครับสวมเข้าไปนะครับ ดันให้สุดนะครับ แล้วเราจะรู้ความลึกนะครับ ความลึกของมันนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อันนี้คือความลึกของท่อสแตนเลสที่เข้าไปในข้อต่อนะครับ มันจะเข้าไปประมาณ หนึ่งเซนแปดมิลนะครับ ประมาณสองเซนนะครับ นี่ลักษณะนี้นะครับ แล้วนะครับ เมื่อเราขันเข้าไปแล้วนะครับ ท่อมันจะล็อกในลักษณะนี้นะครับ อันนี้เรียกว่าปิดจบหนึ่งทางนะครับ คือเป็น สิ้นสุดของปลายท่อ แล้วเราไม่ต่อไปไหนแล้วนะครับ เราก็จะใส่ในลักษณะของปิดจบนะครับ ท่อที่เราใส่เข้าไปแล้วนะครับ เมื่อขัน น็อตลงไปนะครับ มันจะจิกเข้าไปในท่อนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ตัวนี้ ท่อนะครับ เมื่อเราขันเข้าไปเนี่ย เราดันเข้าไปสุดตามที่ว่านะครับ แล้วเราขันน็อตนะครับ มันจะจิก ตัวน็อตเนี่ยนะครับ จะเข้าไปดันล็อกท่อสแตนเลสนะครับ ด้านในนะครับ เท่าที่มองนะครับ จะมีลักษณะคล้าย ซีลลูกยางนะครับ ล็อกไม่ให้น้ำมันรั่วนะครับ ก็ทำงานง่ายกว่าท่อ ทองเหลืองนะครับ แต่มีราคาที่แพงกว่านะครับ ตัวท่อ พีเป็นข้อต่อทองเหลืองเนี่ยจะอยู่ประมาณม้วนละประมาณพันสองนะครับ แต่เนี้ย จะตกอยู่ประมาณเมตรละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็คือเส้นละสองร้อยบาทเนี่ยประมาณสองเมตรนะครับ เมื่อเรา ใช้นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีกรรไกรตัดท่อนะครับกรรไกรตัดท่อในลักษณะนี้เราจะต้องการความยาวขนาดไหน เราก็ ตัดเลยนะครับ มาร์กแล้วก็ตัดเรียบร้อยนะครับ พร้อมกับ ต้องมีประแจดัดท่อนะครับ เราก็ mark ต้องการให้เป็นลักษณะไหนเราก็ดัดเอานะครับนี่ อันนี้ตัวอย่างลักษณะสมมุติว่าเราจะดัดนะครับ ตัวเลขที่เราวัด สิบเซนเราก็ mark มานะครับ ต้องการให้เป็นท่าลักษณะไหนเราก็ดัดเอานะครับ เนี่ยมันก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับ ถ้าใช้สแตนเลสแล้วเรา งบมันเยอะสมมุติว่าทั้งหลังเนี่ยมันใช้อยู่ห้าหกสิบเส้นนะครับ ในหนึ่งชั้นเนี่ยถ้าเรา บ้านเราสองชั้นสามชั้นมันก็เป็น เป็นเจ็ดแปดสิบเส้นนะครับ เส้นละสองร้อยเนี่ยจำนวนเงินมันก็จะเยอะนะครับ เราสามารถแปลงกลับเป็นท่อ พี อี ก็ได้นะครับ มันจะมีข้อต่อชุดแปลงนะครับ ก็คือจากสแตนเลสนะครับสแตนเลสปั๊บแล้วก็ออกเป็นท่อ พี อี นะครับ ท่อ พี อี ก็ทำเหมือนลักษณะเดิมในคลิปที่ผมเคยทำไปแล้วนะครับ ใส่ท่อ พี อี แล้วเราก็ขันนะครับ เพื่อที่ท่อนหนึ่งจะเป็นสแตนเลสแล้วก็ต่อท่อ พี อี ไปตามที่เราต้องการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอีกนะครับ เพื่อไม่ให้เปลืองท่อสแตนเลสนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูที่ทำไปแล้วบางส่วนนะครับ ก็ระบบพ่นหมอกแรงดันสูงนี่ครับเป็นระบบเสริมนะครับ เราก็จะมีพ่นหมอกแรงดันสูง แล้วก็พ่นหมอกอัลตราโซนิกนะครับ ก็คือเดินท่อทำอะไรตรงนี้แต่วันนี้เดี๋ยวเอาเรื่องพ่นหมอกแรงดันสูงก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน เนี่ย เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าผมจะเดินจะต่ำจากคานลงมาประมาณยี่สิบเซนนะครับ ระยะหัวพ่นเนี่ยจะอยู่ที่เจ็ดสิบเซนนะครับ หมอกที่พ่นออกไปนะครับ จะไม่ถึงไม้ ตัวหมอกเนี่ย จะวิ่งตรงไปไม่ถึงไม้แล้วเราดัดให้ขึ้นไปนิดนึง มันเกือบถึงไม้แต่ไม่ถึงนะครับ ในบางพื้นที่เนี่ยถ้าหัวพ่นมันอยู่ชิดกันนะครับ มันก็ จะ ชนกันแล้วก็ทำให้พื้นเปียกนะครับ เราอาจจะต้องซื้อตัวก้านต่อมาต่อให้ยาวขึ้นนะครับ ในลักษณะบ้านผมที่ผมต่อเนี่ยก็คือข้างหลังน้ำจะวนเข้าหากันนะครับ เนี่ยเราจะเชื่อมเชื่อมกันหมด ส่วนใหญ่จะต่อเป็นในลักษณะวงกลมนะครับ ก็คือหัวพ่นในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เจาะเนี่ย ไปเชื่อมไปอีกห้องนึงนะครับไอ้ตรงนี้ก็เลี้ยวเราสามารถดัดเลี้ยวได้เลยนะครับ จุดไหนที่จะเชื่อมกันหลายจุดก็ใส่เป็นสามทางนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกห้องนึงนะครับ เนี่ยเวลาเรา ต่อดัดมานะครับ ในลักษณะหัวพ่นเนี่ย วิ่งผ่านในหอน็อก พอเราวิ่งผ่านในหอน็อกนะครับ ก็คือเนี่ยตรงทางเข้าหรืออะไรเราก็ใส่ไว้หมดนะครับไอ้พวกเนี้ยเวลาที่เรา ใส่แล้วนะครับ แล้วเกิดว่าหมอกมันเยอะมันเชื่อมกันแล้วมันมันชนกันนะครับ พื้นเปียกหรือว่าอะไรเนี่ยเราสามารถใส่หัวอุดได้นะครับ เนี่ยไอตัว พ่นหมอกแรงดันสูงนะครับ ตรงท่อสแตนเลสเนี่ย เมื่อเรา ต่อรอบบ้านแล้วนะครับ เราก็จะต่อไปตรงบริเวณห้องเอ่อเก็บปั๊มหรือห้องควบคุมของเรานะครับ เราก็จะต่อท่อสแตนเลสแล้วก็เจาะพื้นลงไปที่ชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อติดตั้งปั๊มนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวเรา เอ่อทำกันเลยนะครับทำจริงกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เพื่อให้ชัวร์นะครับ เราก็ใส่ให้สุด ให้สุดแล้วก็ mark นะครับ mark นี่นี่นี่ความสุดมันประมาณนี้นะครับ ผมก็จะทำการขีดไว้นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยดันให้สุด แล้วก็ขันนะครับ เนี่ยขันหกเหลี่ยมไปในลักษณะนี้นะครับทำงาน ไม่ยากนะครับ ตัวนี้ ปึ๊บ พอขันสุดแล้วนะครับ เราก็ใช้หกเหลี่ยมขันในลักษณะนี้นะครับ ขันไม่ต้องแบบ แข็งมากนะครับ มีเสียงก็หยุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันจะล็อกอยู่ มันมีลูกยางอยู่นะครับ มันก็จะล็อกโดยธรรมชาตินะครับ ไอ้วิธีที่ผมทำนะครับ ก็คือเป็นวิธีหนึ่งนะครับ ส่วนใครที่มีความถนัดแบบไหนนะครับ ก็ค่อยว่ากันนะครับ ก็ทำตามที่ชอบได้เลยนะครับ นี่นะครับ หัวข้อต่อเอ่ออันนี้จะเป็นต่อตรงอย่างเดียวนะครับ ไม่มีหัวพ่นนะครับ เดี๋ยวผมนะครับ จะเอาขึ้นไปใส่ด้านบนนะครับ ก็เดี๋ยวเราทำการติดตั้งจริงเลยนะครับ เนี่ยพอเราใส่นะครับพอเราดัดได้เรียบร้อยเนี่ย เราดันเข้าตามข้อต่อแล้ว เราก็ลองขีดดูนะครับ ว่ามันเข้าไปลึกแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ก็เข้าความลึกเข้าไปประมาณสองเซนได้นะครับ เมื่อเรารู้ความลึกนะครับ ตามที่เราขีดไว้นะครับ ดันให้สุดแล้ว เราจะล็อกเอ่อ ด้วยกิ๊บนะครับ เมื่อ เราดูว่าเข้าลึกนะครับ เราก็จะเอาน็อตตัวหกเหลี่ยมตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ขันให้แข็งนะครับ ขันให้เสร็จให้เรียบร้อยนะครับ ให้แข็งแรงนะครับ ปึ๊บนะครับเอาแค่พอตึงมือนะครับ ตัวนี้ อันนี้เดี๋ยวเรา วิ่งตรงไปแล้วก็ห้อยหัวพ่นลงมา แล้วก็กระจายเป็นสี่ทิศทางนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเป็นใส่ข้อต่อพ่นหนึ่งทางนะครับ ต่อข้อต่อตรงพ่นหนึ่งทางนะครับ เราก็จะใส่ในลักษณะ ก้านต่อลักษณะนี้นะครับ แล้วตัวปลายนะครับ จะเป็น ปิดจบ หัวสี่เหลี่ยมพ่นสี่ทิศทางนะครับ ตัวนี้เราก็จะใส่ในลักษณะนี้แล้วก็ขัน เข้าไปนะครับ เราก็จะเอาหัวพ่นนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ นี่ ขันให้แข็งนะครับ คลิปล็อกนะครับ ใส่เพื่อล็อกกับไม้นะครับ นี่แล้วก็จัดให้สวยงามนะครับ ปิดปิด
ปิด
โอเคครับอันนี้เราก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ติดตั้งหัวพ่นเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ ทดสอบลองเปิดเทสดูนะครับว่าใช้เวลาในห้องเนี้ยเนี่ยพื้นที่ตรงนี้จะกว้างแปดเมตรนะครับแปดคูณแปดนะครับเฉพาะห้องนี้นะครับเดี๋ยวเราลองเปิดดูแล้วจับเวลาดูนะครับว่า ใช้เวลาสัก กี่นาทีนะครับกว่าหมอกจะเต็มห้องนี้นะครับโดยการเปิดประตูแล้วก็เปิดหน้าต่างแล้วพ่นช่องลมไว้นะครับ ก็ ตอนนี้ก็คือเปิดพัดลมดูดอากาศไว้ทั้งหมดนะครับแต่เดี๋ยวผมจะลองเปิดเทสดูนะครับ พร้อมนะครับ จะโดยจะโดยเปิดเปิด เดี๋ยวเราจะเปิดแล้วนะครับเราจับเวลาดูนะครับตอนนี้นะครับ แล้วให้เพื่อนๆดูหมอกนะครับดูหมอกเนี่ยเนี่ยเนี่ย ดูนะครับตอนนี้เวลา ก็ ผ่านไปสิบสองวินาทีนะครับ รอรอดูนะครับ ก็คาดการณ์ว่าเฉพาะห้องนี้นะครับไม่น่าจะเกินเอ่อหนึ่งนาทีนะครับความชื้นน่าจะเต็มนะครับ นี่ ให้เพื่อนๆได้ดูหมอกนะครับนี่ ใส่หมอกด้านหลัง นะครับตอนนี้ก็สามสิบวินาทีผ่านไปนะครับ นี่นะครับ ก็เฉพาะห้องนี้นะครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าบวกสี่ สิบสามนะครับสี่สิบห้านะครับประมาณสิบห้าหัวพ่นนะครับเฉพาะห้องนี้นะครับ นี่ผ่านไป ห้าสิบหกวินาทีนะครับก็ได้จะได้หมอกประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับเรียกว่าสี่หัวพ่นนะครับสี่หัวพ่นนะครับแบบนี้นะครับที่หัวเรียกสองหัวพ่นนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไป หนึ่งนาทีสิบเจ็ดวินาทีนะครับ นี่นะครับหมอกมันจะท่วมๆเลยนะครับเดี๋ยวถ้าเราเดินเดินตามมานะครับ ห้องเล็กห้องนี้นะครับสองเมตรนะครับสองเมตรคูณสามเมตรนะครับก็จะได้หมอกประมาณนี้อันนี้มันแค่สามหัวพ่นนะครับหนึ่ง สอง สามแต่ตอนนี้เราเปิดหน้าต่างอยู่นะครับหน้าต่างกับประตูนะครับอันนี้ผ่านไปหนึ่งนาทีสี่สิบสาม สี่สิบสี่วินาทีนะครับให้เพื่อนๆได้ดูมายืนข้างนี้ เนี่ย นะครับตอนนี้คือหมอกท่วมๆนะครับผมเดินเข้าไปเนี่ยเพื่อนๆเห็นเห็นไหมครับ แล้วเดี๋ยวผมพาเดินไปดูห้องข้างๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะครับ อันนี้คือห้องถัดมานะครับ จะเห็นได้ว่าหมอกจะท่วมมากนะครับนี่สองนาทีนะครับเดี๋ยวประมาณนี้นะครับ พื้นนะครับตัวพื้นก็จะเปียกนิดหน่อยนะครับเริ่มเริ่มเป็นรอยเท้าแล้วก็ถือว่าเปียกแล้วนะครับ สองนาทีสามสิบวินาทีนะครับ เป็ดเป็ดเป็ด โอเคนะครับสองนาทีสามสิบห้าวินาทีเดี๋ยวผมพามาเดินมาดูด้านนี้นะครับตามมา ตอนนี้ มันจะมืดแล้วนะครับด้านหอนกเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่ หมอกนะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับความท่วมนะครับ เนี่ยแต่พื้นมันก็ค่อนข้างเปียกนะครับค่อนข้างเปียกชื้นเนี่ยเดินมาเป็นคราบรอยเท้านะครับก็จะประมาณนี้ แต่เวลาที่เราทำจริงนะครับเราก็จะไม่เปิด นานขนาดนี้ จะใช้เวลาแค่ประมาณหนึ่งนาทีนะครับเดี๋ยวเราก็จะปิดพัดลมดูดอากาศทั้งหมดนะครับนี่ ตอนนี้เราเพิ่งติดตั้งเสร็จนะครับเราเปิดพัดลมดูดอากาศตรงนี้นะครับเห็นไหมครับน้ำที่เราพ่นเนี่ยมันจะไปเกาะตัวพัดลมนะครับ นี่ตัวนี้ นะครับนี่ เห็นไหมครับ น้ำมันจะไปเกาะทีนี้เดี๋ยวเราถ้าเราเปิดมากๆเนี่ยพัดลมมันอาจจะเสียได้นะครับเดี๋ยวเราจะ ปิดพัดลมตอนที่ความชื้นทำงานนะครับเปิดแค่แป๊บๆนะครับแล้วพวก ช่องลมพวกนี้นะครับเดี๋ยวเราจะปิดทั้งหมด ปิดทึบนะครับ ปิดแสงปิดเรื่องความชื้นอะไรเนี่ยอันนี้ความชื้นมันเราเปิดพัดลมเนี่ยมันดูดออกไปหมดดูดออกไปหมดแล้วก็มีช่องระบาย ออกหมดนะครับ อืมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ลองเปิดใหม่นะครับจับเวลาใหม่อีกทีนะครับ เอ่อเซตที่สอง เปิดเปิด นี่ชุดที่สองนะครับเดี๋ยวผมจับเวลาใหม่นะครับ เนี่ย สี่วิห้าวิห้องนี้เดี๋ยวถอยถอยไปอีกมันจะได้เห็นภาพเอ่อชัดๆนะครับ เห็นไหม ผ่านไปสิบสิบสามวินะครับสิบสี่วินาทีนะครับเนี่ย เนี่ยตอนนี้สิบแปดวินาทีนะครับ ยี่สิบสองวินาทีนะครับตอนนี้ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะครับ นี่ให้เพื่อนๆได้ดูเทียบกับเวลาด้วยนะครับ หันดูมาด้านนี้นะครับหมอกจะท่วมๆเลยนะครับ เนี่ย แล้วเดี๋ยวเดินดูตรงนู้นนะครับ เห็นไหมครับ จะเห็นหมอกที่สวยเลยนะครับตรงนี้ห้าสิบวินาทีเนี่ยหกสิบวิเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยหนึ่งนาทีนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เป็ดเป็ด นี่นะครับนี้เดี๋ยวเราช่องหน้าต่างอะไรพวกนี้เดี๋ยวปิดหมดปิดทึบนะครับช่องลมปิดหน้าต่างปิดนะครับใช้พัดลมใช้ระบบปิดนะครับระบบปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว คลิปต่อไปนะครับอาจจะเป็นคลิประบบเสียงนะครับแล้วก็อาจจะเป็นคลิประบบพ่นหมอกอัลตราโซนิกนะครับ ก็เดี๋ยวมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับอาจจะมีชุดเสียงในหนึ่งคลิปนะครับเสียงนำทางหนึ่งคลิปนะครับแล้วก็จะเป็น ชุด พวกเสียงนอกบ้านนะครับเอาไว้เพื่อนๆได้ทำกันเองได้นะครับส่วนท่านไหนที่สนใจนะครับแล้วก็ทำเองไม่ได้นะครับก็ติดต่อมาที่เบอร์ผมได้เลยนะครับศูนย์ แปด เก้าครับ สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง เก้า เก้าครับผมช่างพีนะครับย้ำอีกทีนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง เก้า เก้านะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ในคลิปนะครับก็ท่านไหนสนใจต้องการอะไรนะครับเกี่ยวกับบ้านนกนางแอ่นโทรมาปรึกษาผมได้ตลอดนะครับสวัสดีครับ